อัน อันครูครับ เหลาดินสอ E E คือครูเฮ็ดจั่งใดครับ ว่าซั่นติ ตามครูมาครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ และอย่าลืมไปติดตามที่ YouTube ครูด้วยนะครับ
สวัสดีนักเรียน มาอีกครั้งนะครับสำหรับครั้งนี้นะครับ คุณครูก็จะมาสอนเทคนิคในการเหลาดินสอ E E ทำไมต้องมาสอนเทคนิค เพราะว่าลักษณะของดินสอ E E เนี่ยมันเป็นลักษณะที่ไส้มันจะใหญ่พิเศษครับนักเรียนไส้มันจะใหญ่มากเนี่ยเห็นไหมไส้มันจะใหญ่มากแล้วทำไมต้องมีเทคนิคนะครับ บางคนเหลาบอกว่าเหลาด้วยกบเหลาก็ได้ใช่ครับเหลาด้วยกบเหลาก็ได้ แต่การเหลาด้วยคัตเตอร์ก็ดีนะครับในการเหลาด้วยคัตเตอร์คือเราจะเหลายาว เราจะเหลายาวเป็นพิเศษนะครับ เพื่อที่จะให้มันได้ใช้นานๆ แล้วก็มันจะได้ความแหลมที่ได้ดีกว่ากบเหลานะครับ แต่มันก็มีข้อเสียเหมือนกัน เราทำหล่นมันก็หัก ยิ่งเหลายาวหักเสียดายเงินด้วยนะ แท่งหนึ่งก็ใช่ว่าจะถูกๆนะครับ ในการเหลานะครับ อุปกรณ์ที่จำเป็นก็คือคัตเตอร์ครับอ่ะเราจะมาดูวิธีการนะดูที่มือครูนะนะครับ ในการเหลานะครับ ให้เราเหลาไม้ออกก่อน ให้เราไม้ คือเราต้องเอียงคัตเตอร์เอียงเยอะๆนะครับ แล้วใช้นิ้วโป้งเนี่ย อีกฝั่งหนึ่งดันเอานะครับ ดันออกไปอย่างนี้ อ่า ดันออกไป โอ้โหครูทำไมเหลายาวจังเลย ก็เหลาด้วยคัตเตอร์ต้องเหลายาวๆนะครับ ถ้าใช้คัตเตอร์ที่คมๆมันก็จะเหลาง่ายหน่อยนักเรียน เหลา บางคนเหลายาวกว่านี้นักเรียนแต่ครูจะเหลาประมาณนี้นะ หลังจากนั้นเมื่อเราเหลาไม้เสร็จเราไปเหลาไส้ครับ เราเหลาไส้นะครับ ให้ใช้ปลายนิ้วชี้นะครับ ในการบังคับอย่างนี้นะครับ อ่า นิ้วชี้แล้วก็เหลาไส้ เหลาไส้ออก เหลาให้มันแหลมนะครับ อ่ะพอได้ความแหลมแล้วนะครับ ที่ต้องการให้เราเหลาขึ้นด้วยอ่าเหลาขึ้นอย่างนี้นะครับอ่าเรียบร้อยแล้วครับ แหลมไหมนะครับ จิ้มมือนี่เจ็บเลยนะนี่นะครับ ความแหลมของดินสอนะครับ มันช่วยให้เราทำได้ง่ายขึ้น และโชว์เส้นให้ได้สวยงามแค่ไหนก็ได้ นี่คือวิธีการเหลาดินสอ E อ่านะครับเป็นไงบ้างครับสำหรับการเหลาดินสอ E ครูเชื่อว่าทุกคนทำได้นะครับแต่แท่งหนึ่งก็ใช่ว่าจะถูกนะให้นักเรียนนะครับ ตั้งใจในการเหลาละกันนะครับอย่าเหลาเล่นๆนะเพราะแท่งหนึ่งก็ยี่สิบกว่าบาทนะครับให้ค่อยๆเหลาค่อยๆฝึกนะครับแค่เหลาดินสอยังมีวิชาเลยฉะนั้นในการวาดรูปก็ต้องมีวิชาเช่นเดียวกัน อ่านะครับสำหรับวันนี้นะครับครูสอนทริคเล็กๆน้อยๆนะครับที่ ในการเหลาดินสอ อี อี เนี่ยนะครับ ดู คลิปถัดไปนะครับคุณครูจะมาสอนเรื่องอะไร นะครับต้องติดตามครับ